สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถสวยราคาคุณภาพอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถกระบะ Nissan Navara King Cab 2.5 SE ปี 2007 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆนะคะ แปลงดีไม่มีตกทำรอบได้ไว บรรทุกหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ ด้วยคัสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคัน ไม่มีดามไม่มีผุนะคะ รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานยาวๆค่ะ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยครบครัน แม็กจากโรงงานเดิมนะคะ ดอกยางหนาๆ สวยงามทั้งคัน ไม่มีชนหนักหรือจมน้ำค่ะ Airbag ABS วิทยุ CD จอ LCD แอร์หนาวนะคะ เบาะสวยมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานค่ะ แต่ไม่มีขาดนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ตามปกติ มาส่งต่อกันในราคาเพียง 178,000 บาทค่ะ มีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนและเทิร์นได้นะคะ และยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ โดยมีค่าจัดส่งตามระยะทางค่ะ ใครสนใจสามารถดูรถหรือไปลองขับได้ที่ PS Auto Car ถนนสุขสวัสดิ์ ซอย 100 ค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครสนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆ ราคาโดนใจคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ